ชาวบ้านเขาอยู่ตลอดเขาจะได้รู้ว่าเวลาไหนควรเปิดควรปิด อันนี้เขาจะเบียดของเขาก็ผิดกฎหมายอีกได้ป่ะเนี่ย ใช่ไหมล่ะ
ประตูน้ำหนองว่าใหญ่แต่เป็นตำบลไม่ใช่รับผิดชอบ
เป็นไงเนาะคุณแม่ครับสวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่ถนนนนสมบูรณ์นนทาตนะครับตำบลนางอำไพนี่ท่านนายกอบตนางอำไพแล้วก็ผอช่างนะครับ
หนึ่งสองสามค่ะ
แล้วก็ทางกองช่างแล้วก็ทางปลัดอะไรก็อยู่กันมากมาย เมื่อสักครู่นี้ตอนนี้เวลาบ่าย3:30นะครับ เมื่อสักครู่นี้ท่านปภจังหวัดนะครับ ได้เข้าไปพบผมที่อบจในฐานะที่ตัวผมเองเป็นรองผู้อำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ ว่าตอนนี้หัวน้ำเนี่ยจะอยู่แถวหนองสวรรค์นะครับ แล้วก็กลางน้ำจะอยู่แถวหนองบัวโสมนะฮะแล้วก็คิดว่าเย็นนี้ตั้งแต่6 โมงเป็นต้นไปเนี่ยจะเข้าเขตเทศบาลเมืองหนองบัวลำพู และจะเป็นช่วงพีคที่สุดนะครับในการที่น้ำจะเอ่อขึ้นมาเยอะ เพราะฉะนั้นในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำพู เราได้เตรียมการนะครับ เตรียมรถแบ็คโฮไว้ 3 คันนะครับ แล้วก็รถ4 ล้อรถ 6 ล้อ แล้วก็เตรียมกำลังคนไว้สำหรับเคลื่อนย้ายช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับ แล้วก็ด้านอื่นๆอีกส่วนที่เราเห็นตรงนี้ก็จะเป็นถนนนะครับ ซึ่งปีที่แล้วเป็นถนนของอบจซึ่งปีที่แล้วเราได้มาดำเนินการซ่อมแซมนะครับ แล้วก็ลงท่อร้อยไว้3 แถว แต่ว่าลักษณะข้างหน้าเป็นสะพาน นะครับ เพราะฉะนั้นมวลน้ำมาแล้วเอาไม่อยู่นะครับน้ำเซาะตอนนี้ถนนโดนเซาะนะครับหลักๆเลยก็คือว่าต้องตั้งงบประมาณทำสะพานนะครับ เพื่อให้เกิดความมั่นคงต่อไป แล้วก็ในช่วงนี้ต้องรอให้น้ำลดนะครับ แล้วอบจจะเข้ามาดำเนินการซ่อมแซมนะครับ แล้วเพื่อให้พี่น้องได้สัญจรไปมาได้อย่างสะดวกครับ ก็ขอฝากเตือนพี่น้องนะครับ ทางเทศบาลเมืองนะครับ ให้เตรียมตัวรับมือตอนเย็นนี้ค่ำนี้นะครับ มวลน้ำจะไปเข้าในสู่ตัวเมืองเป็นจำนวนมากนะครับ ส่วนอบจเราเตรียมการที่จะช่วยเหลือในการ ให้พี่น้องประชาชนนะครับ ได้เคลื่อนสิ่งของได้อย่างเต็มที่ครับขอบคุณครับ
น้ำมันถ้าไหลหลากอย่างนี้ไป
เราบอกว่าคืนนี้จะหนักอยู่ เพราะว่า มันจะเป็นที่สุด
สะพานลำห้วยเชียง